ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
แหมในเมื่อพี่วิลลี่อยากดูแล้วก็ตามไปดูกันเลยค่ะ กับฉากย้อนอดีตที่สาวมาดันตอนท้อง เจอสามีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ฉากนี้ต้องขอยกนิ้วให้สาวชาที่ไม่ห่วงสวย แสดงอย่างเต็มที่ก็ดูสิคะ หน้าสาวชาน่ะเลอะทั้งน้ำตาทั้งเลือดปลอม เต็มไปหมด
ก็เพอเอิญเนี่ยนะคะแหมไม่เคยให้ใครเห็นเลยนะว่าตัวเองท้องเป็นยังไงเนี่ย
อ่า
จิ๋ม
ไม่เป็นไรฮะ
<laughs> อะไรดีเนี่ยนะคะ ก็เอาพี่จิ๋มเช็ดหน้าต่อไปสิเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าพี่ทำหน้าที่อะไรเนี่ยนะคะคงจะเป็นฉากเอ้ยฉากเศร้าไม่กี่ฉากนะคะ
ค่ะ
ในเอ่อเรื่องนี้
ค่ะ ในเรื่องนี้
เมื่อกี้ตั้งใจมากๆค่ะ
ใส่ชุดคลุมท้องรู้สึกยังไงบ้าง
ลืมไปแล้วอะ
มันลืมมันนานมาแล้ว
ลืมลืมลืมเมื่อกี้นี่เพอเอิญเนี่ยนะคะขอโทษคือไปเข้าห้องน้ำตรงนั้นเนี่ยเพอเอิญก็มี
เดินผ่านกระจก
เออไม่ค่ะคุณคุณป้าอะไรก็ไม่รู้นะคะเขาเพิ่งมีลูกหนูก็ถามนะคะว่าเออพี่เหมือนไหมพี่เหมือนไหมพี่เหมือนไหมพี่เพราะว่ามันลืมไปแล้วจริง
อืม ใช่ไหมคะ
ลืมอารมณ์นั้นไปแล้วจริงเพราะได้ละได้ละเหมือนละเพราะว่าอันนี้มันเป็นของปลอมแต่ว่าคือชาก็ผ่านมาสิบหกปีแล้วอะชาก็
อืม
เริ่มลืมบ้างแล้วล่ะว่าตั้งท้องเป็นยังไงเมื่อกี้ที่วิ่งไปนี่ก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่าตัวเองท้อง
เรานึกถึงน้องกายบ้างไหมคะอย่างเงี้ย
ตลอดเวลาค่ะ
คือถึงจะไม่เล่นละครก็ต้องนึกถึงอยู่แล้ว
ก็ถ้าไม่คิดถึงหัวใจตัวเองแล้วจะคิดถึงใครล่ะคะ
แหม่ถ้าน้องกายได้ยินอย่างนี้ คงปลื้มใจแม่ช่ามากเลยล่ะค่ะ
ให้พี่ช่ากับพี่วิลลี่ฝากละครให้แฟนๆละคร
อ่าชาก็ไม่รู้นะคะว่าจะฉายตอนไหนแต่ว่าชายินดีมากที่ได้มาเจอพี่วิลลี่เรื่องนี้เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเล่นไปเป็นเรื่องที่มันซีเรียสมากชารู้สึกว่าจริงๆแล้วพี่วิลลี่เล่นเรื่องนี้เหมาะเขามาก
ค่ะ ค่ะ อืม เหมาะ
มาก
เล่นได้ดีบอกไว้เล่นได้ดีเออ
มากหนูอยากจะมอบ
หรือว่า
เออ
ออสการ์ให้พี่
character เหมาะไหมคะ
ถูกต้องแล้วเราเอาเดี๋ยวเราจะให้ Academy ให้เธอเออให้กันไปสองคนนี่แหละพอจบนะฮะ
แม่ละแส นั่นแหละค่ะ
พอจบ
ก็
ก็คุณมาเจอกันอย่างนี้แหละนะ
ฝากดูด้วยนะครับ เจ๊ดันฉันรักเธอเพราะว่าเราทุ่มเทเต็มที่เออ
สนุกกว่าดีอะเอ้ยเมื่อกี้บอกว่าสนุกกว่าอะไรนะคะ I see อ่า
Sixth Sense
Six Sense
เคยดู Sixth Sense ใช่ไหมฮะ เคยดู Gladiator ใช่ไหมฮะ โอ้โห Aviator I see dead people <laughs>
เหมือนเป็นแนวเดียวกันเลยเนอะ
เอ่อออกมาดังเงี้ยได้เลยฮะ
อ๋อโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ